กระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นค่ะโดยมอบให้สกส.นะคะเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารระดับสูงแถลงผลการประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งที่ประชุมได้รับรายงานการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.มีการปรับปรุงข้อมูลการติดตามเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาตามโครงการพาน้องกลับมาเรียนและพาการศึกษาไปหาน้อง Zero Drop Out เรียนดีมีความสุขใน 245 เขตพื้นที่การศึกษาในปีการศึกษา 2568 เตรียมขยายผลต่อเนื่องจาก 25 จังหวัดสู่ 77 จังหวัดได้แก่โครงการ 1 โรงเรียน 3 รูปแบบสู่ 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาต้นแบบ การศึกษาไร้รอยต่อตามมาตรา 12 โรงเรียนมือถือโดยนำเทคโนโลยี Chat GPT คอร์สเรียนออนไลน์แอปพลิเคชันมาใช้อำนวยความสะดวกรวมทั้ง portfolio เทียบเครดิตแบงก์ด้วยระบบ AI ในส่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.ค่ะรายงานจำนวนเด็กที่หลุดจากระบบช่วงอายุ 6-18 ปี จากผลสำรวจจำนวน 55,491 รายพบตัว 18,715 รายค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะไม่ประสงค์รับความช่วยเหลือรองลงมาต้องการการสนับสนุนด้านการศึกษาสุขภาพและทักษะอาชีพ ส่วนสาเหตุที่ไม่เข้ารับการศึกษา 5 อันดับแรกได้แก่ความจำเป็นทางครอบครัวการย้ายถิ่นที่อยู่สภาพของครอบครัวสุขภาพอนามัยและผู้ปกครองมีรายได้น้อยไม่เพียงพอ ซึ่งสกร.ประจำจังหวัดและสกร.ระดับอำเภอได้จัดทำแผนการดำเนินงานพร้อมลงพื้นที่ติดตามและบันทึกข้อมูลผ่านระบบรายงานให้เป็นปัจจุบันต่อไป ทางด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนได้กล่าวว่าการหารือเรื่อง Zero Dropout การแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นได้มอบให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาหรือสกส.เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการดำเนินการเชิงยุทธศาสตร์ โดยนำข้อมูลแต่ละหน่วยมาวิเคราะห์และวางแผนปฏิบัติร่วมกัน ในส่วนของระดับจังหวัดนะคะให้ศึกษาธิการจังหวัดเป็นผู้ขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร่วมกับหน่วยจัดการศึกษาในพื้นที่โดยในส่วนผู้เรียนที่อยู่ต่างประเทศให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.ดำเนินการค่ะ
ที่วันนี้พูดคุยกันนะครับว่าเป็นเรื่องสืบเนื่องก็คือในเรื่องของ Zero Dropout นะครับคือเด็กนอกระบบนะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับซึ่งสภาการศึกษาก็จะรับผิดชอบเป็น หน่วยหลัก ในเชิงวางยุทธศาสตร์ในการทำงานนะส่วนในหน่วยปฏิบัติก็เป็นหน่วยที่ทำจัดการการศึกษาอยู่แล้วทุกหน่วย ก็ไปดำเนินการขับเคลื่อนกันนะครับสกรนะครับก็ได้มีการเสนอมิตินะครับในเรื่อง ที่จะไปตั้งคณะทำงานในระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลนะครับที่จะทำงาน สอดประสานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฝ่ายปกครองในส่วนท้องที่ท้องถิ่นนะครับเราจะทำงานมิติร่วมมือกันในการทำงานให้เป็น เราเชื่อว่า นะครับว่าเด็ก ที่หลุดออกนอกระบบนะครับในปีการศึกษานี้ก็คงจะน้อยลงนะครับซึ่งความคาดหวังเราก็คือ ทำยังไงให้เป็นศูนย์นะครับซึ่งในดำเนินการนะครับ ส่วนเด็กของเรา นะครับที่อาจจะ ไม่อยู่ในระบบนะครับอาจจะอยู่ต่างประเทศบ้างอยู่แต่ก็มอบสกรนะครับเป็นหน่วยที่จะต้อง ดำเนินการในการประสานนะครับจัดการเรียนนอกระบบ ในการดำเนินการ